มาแน่นอน iOS 16.2 ว่าแต่มันมาตอนไหนมาจริงเหรอ สำหรับใครที่รอ iOS 16.2 เนี่ยบอกเลยนะครับ มีของดีเพียบ เรามาดูดีกว่า ใน iOS 16.2 เนี่ย รวมทั้ง iPad ด้วยนะ จะมาในช่วงกลางเดือนธันวานะครับ ฟีเจอร์เด็ดๆเลยก็จะมี Live Activity ครั้งนี้จะมีแอปทีวีโชว์หน้า Lock Screen ด้วย ฟีเจอร์สำหรับคนนอนไม่หลับเนี่ย จะมีฟีเจอร์การนอนด้วยแอป Freeform ใน iOS 16.2 ก็จะมานะครับสำหรับ iPad เนี่ย iPad ในเวอร์ชัน 16.2 นี้จะรองรับการต่อจอด้านนอกด้วยนะครับ และต้องบอกก่อนนะ ตัว 16.2 นี้จะเป็นเพียงแค่เป็นรุ่นเบต้าเท่านั้นนะครับ ยังไม่เปิดให้เราเข้าไปดาวน์โหลด ถ้าใครจะใช้เนี่ยต้องไปลงทะเบียนก่อนนะ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว